สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วิชาวิทยาการคำนวณ EP 2 นะคะ เราจะกลับมาเรียนเรื่องเหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหาต่อนะคะ ในหัวข้อที่ 2 ค่ะ การทำนายผลลัพธ์อย่างง่ายค่ะนักเรียน แต่ก่อนที่จะเรียนเรื่องใหม่นะคะ เราไปทบทวนความรู้เรื่องเดิมก่อนนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะนะคะ คือการนำกฎเกณฑ์ต่างๆ มาใช้ในการแก้ปัญหา เราทำกิจกรรมเป็น 3 กิจกรรมนะคะ คือการวางแผนดูภาพยนตร์จำได้ไหมเอ่ย เกมลูกเต๋าแล้วเกมซูโดกุค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับการทำนายผลลัพธ์อย่างง่ายค่ะนักเรียน ในการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างง่ายนะคะ หรือเรียกว่าอัลกอริทึมนะคะ บัตรคำนะคะจะถูกนำมาใช้สำหรับแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหา เพื่อให้มีความชัดเจนและเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ เรามาดู สถานการณ์ตัวอย่างนะคะนักเรียน ก่อนที่ดูสถานการณ์ตัวอย่างนะคะ บัตรคำที่เราต้องใช้นะคะ มีอยู่ 4 บัตรคำนะคะ มีเดินซ้าย เดินหน้า เดินลง เดินขวานะคะ นักเรียน เริ่มเลยค่ะ การทำนายผลลัพธ์จากการแก้ปัญหานะคะ มีเหตุการณ์คือปูต้องการเดินทางกลับบ้าน ปูต้องเดินทางกลับบ้านด้วยเส้นทางใดถึงจะเร็วที่สุดนะคะ โดยสามารถเลือกเพียงได้ 4 ทิศทางเท่านั้นนะคะ และต้องหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางต่างๆด้วย บัตรคำมี 4 บัตรคำเหมือนเดิมค่ะ เรามาดูเส้นทางที่ 1 กันนะคะ นักเรียน พาปูเดินกลับบ้านหน่อยค่ะนักเรียน โอ้โห มีทั้งสุนัข มีทั้งงู มีทั้งป่าไม้อุบัติเหตุรถชนนะคะ เส้นทางที่ 1 นะคะ เอาเดินขวา เดินขวา เดินขวา เดินลง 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 สุดท้ายก็เดินซ้ายเข้าบ้านค่ะ เส้นทางนี้นะคะ เราใช้การเดินทางนะคะ ทั้งหมด 7 ครั้งค่ะนักเรียน ต่อมาเส้นทางที่ 2 ค่ะนักเรียน พาปูกลับบ้านเหมือนเดิมค่ะ แต่เราลองเปลี่ยนเส้นทางดูนะคะ ว่าจะเร็วขึ้นหรือเปล่า เดินขวา เดินขวา เดินลง เดินขวา เดินลง เดินลง สุดท้ายเดินซ้ายเข้าบ้านค่ะ ปูใช้การเดินทาง ในครั้งนี้นะคะ ทั้งหมด 7 ครั้งนะคะ ในเส้นทางที่ 2 ค่ะ ต่อมาเส้นทางที่ 3 นะคะ ลองดูสิคะว่าจะเร็วขึ้นไหมคะนักเรียน เดินลง จะเจองูแล้ว เดินขวา เดินลง เดินลง สุดท้ายเดินขวาค่ะ ปูใช้การเดินทางในเส้นทางที่ 3 ทั้งหมด 5 ครั้ง เรามาดูสรุปกันนะคะนักเรียน เส้นทางที่ 1 ปูใช้การเดินทางทั้งหมด 7 ครั้ง เส้นทางที่ 2 7 ครั้ง เส้นทางที่ 3 จำนวน 5 ครั้งนะคะ สุดท้ายคือเส้นทางที่ 3 เป็นเส้นทางที่เร็วที่สุดนะคะนักเรียน การทำนายเหตุผลอย่างง่าย การทำนายผลลัพธ์อย่างง่ายนะคะ ก็คือการแสดงลำดับขั้นตอนนะคะ โดยการใช้บัตรคำนะคะ เพื่อให้เป็นลำดับขั้นตอนแสดงการทำงานนะคะ เป็นขั้นตอนหรือเรียกว่าอัลกอริทึมค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสรุปสาระสำคัญนะคะของหน่วยที่1นะคะ เหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหาค่ะ เราเรียนหัวข้อ 2 หัวข้อย่อยนะคะ หัวข้อแรกนะคะ เรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คือการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะค่ะ สัปดาห์นี้เรียนเรื่องการทำนายผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่าย จากการแก้ปัญหาอย่างง่ายนะคะ นักเรียน ต่อมากิจกรรมฝึกทักษะค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ นักเรียนนำบัตรคำ4บัตรคำนะคะ แล้วเขียนบอกเส้นทางในการเดินทางของแพร เพื่อให้แพรไปเที่ยวทะเลและผ่านสิ่งกีดขวางได้สำเร็จนะคะ โดยบันทึกลงในสมุดค่ะนักเรียน เรามาดูบัตรคำนะคะ บัตรคำก็จะมีเดินซ้าย เดินขึ้น เดินลง เดินขวาค่ะ เห็นตัวเด็กหญิงแพรไหมคะ อยู่ด้านล่างค่ะ มีสิ่งกีดขวางคือจะมีพายุ รถติด ไฟไหม้ น้ำท่วม แล้วก็ตลาดนัดที่คนจอแจไปหมดเลยค่ะ เราต้องช่วยกันนะคะ พาแพรไปยังทะเล นะคะ โดยให้ปลอดภัยมากที่สุดค่ะ ให้นักเรียนนะคะทำลงในสมุดนะคะ โดยทำแบบฟอร์มนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมขีดเส้นใต้ เขียนชื่อกิจกรรมฝึกทักษะค่ะ เรื่องการทำนายผลลัพธ์อย่างง่ายนะคะ ตอบคำถาม 2 ข้อค่ะ คือดูจากตารางเมื่อสักครู่นะคะ ก็ตอบคำถามนะคะ ว่าใช้การเดินทางทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ แล้ว2นะคะ การเดินทางนะคะ ใช้บัตรคำเรียงตามลำดับมีอะไรบ้างค่ะ บัตรคำมี4บัตรคำนะคะ มาเรียงลำดับนะคะ นักเรียน สัปดาห์นี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ พบกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน